เฮ้ย นี่แม่นมึงบ่มีเวียกเนาะ ลุก เฮ้ย เร็ว แม่ นั่นกลับมาอีกแล้ว มาพี่ เอ้า เร็ว มา เร็ว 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 เนี่ย นะครับ เนี่ย ทำไมทำหน้าตาอย่างนั้น หืม พริบก็พริบตาเลยนะ เป็นไร ฮะ เนี่ย เนี่ย แลบลิ้นดิ แลบลิ้น เร็ว เออ แลบลิ้น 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 เร็ว แลบลิ้น อืม มองหน้า